แต่เอาจริงๆ มันไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะว่าเหตุการณ์วิกฤตอ่ะมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า มันจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปแบบไหน มันจะเกิดมาเป็นแค่วิกฤตเศรษฐกิจหรือถึงขั้นแบบวิกฤตสงครามหรือถึงขั้นแบบรุนแรงขนาดไหนไม่มีใครรู้หรอกค่ะ แต่ทรายบอกได้แค่ว่าเวลาสถานการณ์อะไรๆมันจะเกิดขึ้นน่ะ คนที่ไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน สถานะวันที่วิกฤตมันเกิดแล้ว เขาจะกลายเป็นคนสิ้นหวังค่ะ และสิ่งที่คนสิ้นหวังจะทำก็คือการกระทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองสิ้นหวังมากกว่าเดิม อย่ารอให้ตู้เก็บกับข้าวของคุณมันว่างเปล่า ในวันที่วิกฤตมันมาถึงแล้ว อย่ารอให้ชีวิตของคุณอ่ะมันจะต้องไปพึ่งพากฎอัยการศึก ต้องไปพึ่งพาการแจกอาหารจากรัฐบาล มันจะต้องลำบากมาก และในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เตรียมพร้อมแล้วนะ อีกข้อหนึ่งอย่าเก็บอาหารทั้งหมดของคุณเอาไว้ในที่ที่เดียวค่ะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะว่าคุณอาจจะโดนคำสั่งอัยการศึกสั่งยึดอาหารของคุณ แล้วในวันนั้นนะคำว่าอาหารมีค่ามากกว่าทองแน่นอน เก็บแบบกระจายเอาไว้เลยค่ะ เหมือนที่คุณกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์เนี่ยแหละ แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นมันมาถึงจริงๆนะ วันที่ระบบมันล่มสลายแบบสิ้นเชิงไปเลยอ่ะ มันจะมีคนอยู่ 3 ประเภทค่ะ คือ 1. คนที่เตรียมตัวเอาไว้พร้อมแล้ว 2. คนที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลย และ 3. คนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่กับคุณแล้วอ่ะ ส่วนการอยู่รอดของคุณ และครอบครัวของคุณจะรอดได้ไหม ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการเตรียมตัวของคุณ วันนี้เลย ขอบคุณกาแฟจาก Duchess